แบบไหน แบบไหน เอะอะดั้งใหญ่กามยุบมันจะงอกจะหกมันเป็นเรื่องของดั้ง บางคนกินเหล้าฝรั่งไม่เห็นเขามีดั้งก็ยังพากันยกยอสังขารมันเป็นเรื่องยุบหนอการกำเนิดเกิดก่อเป็นเรื่องปวดร้าวชาวจีนหรือว่าชาวลาวมากินเหล้าขาวก็พบคือกัน แบบไหน โอ้ยเงียนเว้ย
เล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 คำเออเดือนงายพม่าขี่ควายแล้วออกไปแทงกบ
หน้าเข้ากันแล้ว
ต่อให้ก่อนเลย
ว่าอ๋อ สิบนิ้วพนมละบังคมตั้งแก๊กโมดุตีนแดกพลัดลงแก็บพุทอ้อรักอ้องาม
ไม่อยากจะคิดสงสารไม่อยากจะคิดสงสารมาเห็นสาวจันนั่งซึม
สิบนิ้วยาย
กรรมการ
ครับผม
ช่วยบอกชายเมืองสิงห์ด้วยนะ
บอกว่ายังไงก่อหือ
จะไปบอกคุณสายันด้วย
บอกว่ายังไงก่อหือ
บอกให้กรรมการนะไปไกลๆส้นตีนหน่อยนะครับ
เขาบอกให้คุณเอากรรมการไปไกลๆส้นตีน
ฝากกระเป๋า
อ่าอ่าไม่เป็นไรแม่ช่วย
ผมเคยร้องประกวดชนะตอนนั้น
พี่พี่พี่
พี่อย่าวางกระเป๋าผมดิฝากไว้ก่อน
ไอ้เหี้ยนักร้องคนนี้ลำบากเว้ย เออเออเออ
ประกวด
คนใหม่ เฮ้ย
ไอสัตว์ ให้ดูมือมันไม่ใช่มือกู
กูไม่ได้โดน
โยม คืนนี้ไปนอนกับพระนโยม
ไม่เอาหรอกจากกลัวพระจับนม